สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ช่อง Greeny Channel ก็จะนำเสนอดวงประจำเดือนมิถุนายน 2566 การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระจันทร์เป็นตนุลักษ์นะคะ เป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเอง ดาวพระจันทร์นั้นก็จะครองราศีกรกฎธาตุน้ำเพศหญิง หมายถึงเจ้านายผู้หญิง แม่ภรรยา นางพยาบาล โรงเรียนสตรี หรือสถานที่ที่เกี่ยวกับสตรี บ่อน้ำ รูปร่างก็จะเป็นลักษณะรูปร่างแบน หน้ากลมผิวขาว ร่างสมบูรณ์ ไม่สูงใหญ่จนเกินไป อารมณ์อ่อนไหวง่าย มักคิดฝัน มีจินตนาการสูง ชอบกวีพล ชอบของละเอียดอ่อน มีความยวนใจต่ออารมณ์อันละเมียดละไม มักตามใจผู้อื่น คล้อยตามเสียงส่วนใหญ่ ชอบเจรจานะคะ นั่นก็คือเป็นลักษณะตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎ ส่วนดาวจิตใจนั้นต้องไปดูดาวตนุเศษของแต่ละคนนะคะว่ามีดาวตนุเศษเป็นดาวอะไร แล้วก็นิสัยก็จะเป็นไปตามลักษณะของดาวดวงดาวนั้นๆนะคะ เรามาเริ่มการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎกันเลยนะคะ ซึ่งการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารมีสองภพเรือนคือกัมมะและก็ปุตตะ ปุตตะหมายถึงการลงทุนการได้เริ่มอะไรใหม่ๆ การพบรักใหม่ การ เกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุน้อยกว่าบุตรหลานบริวาร หรือจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจการเสี่ยงโชคอะไรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีเรื่องของการงานที่อาจจะมีเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นมานะคะ จนถึง 30 มิถุนายน 2566 ดาวอังคารได้สถิตอยู่ในราศีกรกฎทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่นะคะ แต่ว่าได้ตำแหน่งนิจ นิจนั้นเป็นตำแหน่งที่ต่ำหรือเสื่อมไร้อิทธิพลไม่มีอำนาจต่ำต้อยไร้เกียรติไม่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าการงานไม่ค่อยเข้มแข็ง ไม่ค่อยมีความมั่นคง หรือการงานติดติดขัดขัดไม่ค่อยมีความแน่นอนในเรื่องของการงานสักเท่าไหร่ ต้องรอให้ดาวย้ายออกจาก การทับตัวทับตน แล้วก็ได้ตำแหน่งนิจนี้เสียก่อนนะคะย้ายออกจากตำแหน่งนิจไปสู่ราศีสิงห์หลังจากวันที่ 30 มิถุนายน 2566 แต่ช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่การงาน หรือการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น อาจจะเป็นไปที่มีลักษณะของความที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงใน ไม่ค่อยมีความเข้มแข็งสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูดวงดาวตัวอื่นมาประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย เพราะว่าบางดวงดาวที่สถิตอยู่ในแต่ละภพเรือนเดิมหรือดาวที่มาจรร่วมกันกับดาวของพระอังคารนั้นเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรคู่ศัตรูหรือว่าโยกเล็งกับดาวที่ดีๆหรือไม่ มันไม่ได้ส่งผลเสียไปตลอดหรือว่ามีความอ่อนน้อยด้อยค่าไปตลอดนะคะในเรื่องของการงาน สำหรับเรื่องของการเงินนั้นดาวกระดุมพระก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะดาวอาทิตย์นั้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนั้นก็สถิตอยู่ในราศีพฤษภในเรือนลาภะนะคะอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูก็เป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีโชคลาภแบบมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแม้การงานอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงแต่ลาภผลหรือการเงินนั้นก็ได้มาแบบประมาณว่าอาจจะได้จากการเสี่ยงโชค ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดโผ เพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นภพเรือนลาภะแล้วก็ ดาวพระอาทิตย์เป็นกระดุมพระเมื่อกระดุมพระการเงินไปอยู่ในภพเรือนลาภะในช่วงของต้นเดือนแรกก็อาจจะมีโชคลาภมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน และในช่วงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไปนะคะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นภพกระดุมพระการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะในภพวินาศนะได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้ถ้าไม่ได้มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็หมายความว่าได้มาจากแบบลักษณะเบื้องหลังทำงานแบบปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังคอย support หรือมีลักษณะของการเงินที่ได้มาแบบที่เกิดจากความเสียหายแล้วก็เกิดเรื่องของการได้มาซึ่งลาภผล แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมาจากความเสียหายเนื่องจากว่าตอนนี้ ดาวพระราหูซึ่งเป็นภพมรณะก็ได้สถิตอยู่ในเรือนกัมมาราศีเมษอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระพุธ จนถึงวันที่2แล้วก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพสุภะแล้วก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคซึ่งก็จะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอาจจะได้มรดกมานะคะ แล้วก็อาจจะแฝงมาด้วยหนี้สินด้วยหรืออาจจะมาจากความเสียหายแล้วก็เกิดเรื่องของลาภผลเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ เรียกว่าคล้ายๆกับทุกขลาภหรือลาภกับทุกข์อะไรพวกนี้นะคะ ต้องแก้เคล็ดต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไปแก้เคล็ดโดยการที่อาจจะบริจาคเรื่องของเกี่ยวกับมูลนิธิปอเต็กตึงที่เกี่ยวมูลนิธิที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเกี่ยวกับความเจ็บป่วยกับโรงพยาบาลสงฆ์ หรือปล่อยปลาหน้าเขียง หรือบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือตามมูลนิธิต่างๆร่วมสมทบทุนนะคะก็เป็นไปได้ที่อาจจะทำให้ช่วยในเรื่องของการแก้เคล็ดเรื่องของการที่ถ้าได้รับผลมาก็อาจจะเป็นลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นไม่ต้องบอกให้ใครทราบ ก็เป็นลักษณะของการแก้เคล็ดได้อีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ เรื่องของโชคลาภก็เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นเป็นเรื่องของลาภะและก็เป็นเรื่องของพันธุครอบครัว ในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายน 2566 นั้น ดาวพระศุกร์นั้นก็สถิตอยู่ในราศีกรกฎทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 30 มิถุนายน 2566 แต่ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นภพลาภะและก็พันธุเพราะฉะนั้นอาจจะได้โชคลาภ การเงินมาจากเรื่องของครอบครัว เรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ แม้ในเดือนนี้เดือนมิถุนายนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการเงินและก็ลาภผลนั้นจะเข้ามามีให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ อาจจะมีมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายด้วย เพราะว่าดาวพระศุกร์ลาภะนั้นโชคลาภก็เป็นลักษณะของตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคเฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์ก็เป็นภพพันธุด้วยอาจจะมาจากครอบครัวทรัพย์สิน ที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนที่ทำอยู่ หรืออาจจะเป็นลักษณะของลาภผลมรดกที่มาจากเรื่องของครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นดาวมรณะก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระ ราหู ซึ่งดาวพระราหูนั้นก็สถิตอยู่ในเรือนกัมมะราศีเมษตั้งแต่ 30 มีนาคม 2566 ที่ 65 ที่ผ่านมา แล้วก็จะสถิตอยู่จนในราศีกัมมะจนถึงประมาณ 17 ตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจ็บป่วยก็อาจจะเป็นเรื่องของกรรมเก่า หรือเป็นเรื่องของการงานที่ทำงานแล้วก่อเกิดเรื่องของความเจ็บป่วยหรือคนในครอบครัวอาจจะมีความเจ็บป่วย แต่ดาวสุภาซึ่งเป็นดาวพฤหัสบดี และดาวอริปัญหาอุปสรรคก็เข้าสู่ราศีเมษในภพกัมมะอยู่ร่วมเรือนดาวราหูจนถึงตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนนั้น ก็อาจจะมีหนทางในการรักษา ในการแก้ปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วย ใครที่เจ็บป่วยอยู่อาจจะเจอหมอที่ดีมีความ อาจจะหายจากอาการเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มี ครอบครัวหรือมีคนรักที่มั่นคงอยู่แล้วนั้น ดาวพระศุกร์ก็เป็นภพพันธุแล้วก็เป็นภพลาภะ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎมาตั้งแต่ 30 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 23.51 นาฬิกา ได้ตำแหน่งราชาโชคและจะอยู่ในราศีกรกฎจนถึง 30 มิถุนายน 2566 นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระศุกร์มาทับตัวทับตนนะคะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎในคนที่มีครอบครัวมีแล้วนะคะอาจจะสร้างทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์ร่วมด้วยกับคู่ครองคนรัก อาจจะสร้างเป็นลักษณะของหนี้สินก็ได้ด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นก็เข้าสู่เรือนกรรมะเล็งกับพันธุแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนั้นก็เป็นภพสุภะแล้วก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินถ้าสร้างบ้านสร้าง ครอบครัวสร้างทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนขอแนะนำให้สร้างเป็นลักษณะของการซื้อแบบผ่อนชำระหรือสร้างแบบก่อหนี้นะคะเพราะว่าจะสร้างความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎพระดาวพฤหัสบดีนั้นก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยก็จะมีความสุขกับครอบครัวคนรักเกิดขึ้นนะคะส่วนสำหรับคนโสดนั้น ดาวอังคารซึ่งเป็นภพปุตตะแล้วก็เป็นภพกัมมะก็ตอนนี้สถิตอยู่ใน ราศี กรกฎเช่นกันนะคะทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกรกฎเช่นกันตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมจนถึง 30 มิถุนายน 2566 แต่ได้ตำแหน่งนิดนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใหม่คนที่ยังไม่พบเจอใครคนที่จะเพิ่งพบรักในช่วงจังหวะนี้1 เดือนครึ่งนะคะที่ดาวอังคารได้สถิตอยู่ในตัวตนนะคะทับตัวทับตนอยู่การพบรักของชาวลัคนาราศีกรกฎก็อาจจะพบเจอจากคนที่มีลักษณะ ความที่เป็นคนที่มาจากกรรมเก่ามาจากการงานมาจากเรื่องของ คนที่มีลักษณะรูปร่างสันทัด มีความจริงใจเป็นคนที่พูดจาโผงผางรูปร่างดำผิวดำแดงอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะว่าอาจจะ ไม่ค่อยจะมีความเข้มแข็งในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งนิดอ่อนน้อยด้อยค่าต่ำเสื่อมไร้อิทธิพลอาจจะไม่ค่อยมีความเข้มแข็งอยู่นะคะต้องรอให้พ้นจากช่วงจังหวะ 30 มิถุนายนไปก่อนความรักก็จะเข้มแข็งเกิดขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็ดูกันไปก่อนศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะก่อเกิดเรื่องของความรักที่มั่นคงต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขกันในตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ